เราจะกลับแพร่นะครับ เราใช้เส้นทาง วังเหนือจังหวัดลำปางนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงตรงแม่ขจานกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ดอยโคตรชันดอยโคตรชัน ชันมากสำหรับรถซีซีน้อยอย่างผม ดูรอบเครื่อง ขึ้นได้แค่นี้
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับจุดชมวิวกวานพะเยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่อยู่ด้านหลังของเราตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นภูเขา รอบเลยนะฮะ เป็นกวานไกลๆนู่นเลยนะที่เป็น ริ้วๆเห็นเป็นน้ำนะครับ นี่คือกวานนะครับ จุดชมวิวกวาน แต่กวานไกลมากเลย โอเค ไปเจอกันที่จังหวัดแพร่ Let's go.